ขอใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็จะได้ร่วมกับพระเวสสันดรน้ำ
สาธุพระเจ้าข้า
ฟังนะ ฟังนะ พอ ปลาความงามของช้างเครื่องประดับระหว่างสองข้างสวยดี สวยดี ราคานั้นมีสองแสนสี่หมื่นเครื่องประดับที่เกินสองแก้มแซมพลอย แสมพลอยแก้วมุกดาไม่น้อยเพชรพลอยประพาคิดราคาสังวะอันนาประดับสองแก้มสิบสองเงินแกลมเรียกตามฝรั่ง ฝรั่งเครื่องประดับที่นั่งสัพพะบนลังมีโมลาเขาฟังเป็นช้ำย้อยระยับปนกันสิเอพันตำเลือ ตำเลืองสายละทองที่ดึงนาบังคับแย่งไว้ ราคาใส่สิบแปดเงินตราชิดเป็นราคาสองแสนไม่ขาดไม่ ขาดหูทั้งสองไว้นาดประดับด้วยโมเล โมลีละชิดเป็นทองดีได้สิบห้าชั้นงาทั้งสองที่ตั้งตรงอดทวาร ทวารมีแก้วอุปภาละเพชรนิทองนาคชิดราคานั้นหากสิบหมื่นพอดี พอดีส่วนว่าคันทีอยู่บนหลังช้างราคาก็ยังเท่ากับคนหา คนหามีในครวนอยู่กลางหน้าตาพ้องกับเชราคาสิบสี่แสนบาทเงินไทย เงินไทยเครื่องประดับบอกไว้ บอกลามโปรดจำ เอา ผู้ ที่ เจ้าขันสันดอนได้เอื้อนเอาสอ ตาฟังเรื่องเล่าสับปะเสียงที่มวนแม่ มวนแม่อันพานแก้งกระจังขาว กีตสันอยู่เจ้าเจ้าหาไทยยาวอยากทำทานหวังนิพพานเมืองสูงชาติสิมากันไป นา ใบทั้งที่วาลีน้ำอยากลงเหนือมือพามมือพามให้สองด้ามว่าเกตว่ามโน ปาถนา อาทิตฐานดอกอ่านแล้วกันแปลวทาง ว่าปองทาง จังว่าสาธุสาธุสาธุ ด้วยผ้าทานท่านทอดสร้าง ให้เป็นว่าบารมีแปลงวิธีมาคาเที่ยวสิเที่ยวเมื่อเมืองฟ้า ชาติสิมา ทางกลางได้เป็นยอดศาสดาอินทาฝ่ายลิงลาม ยมโล ดอกสันตำจำสักขีว่าเทือนี้เองดีได้แม่นดัง ขอให้ชนพี่น้องผู้ติดห่วงในโลกจีนี้ขึ้นเมื่อเมืองสูงนอกพอ พุทธนจนข้าง น้ำสาดสายพามุม โยมนา ให้พ้นพาได้แก้สงสารบรรลุท่านแก่กาพลาลุ ว่าสมบูรณ์ อาทิตย์ นอพันผลบ่มีบนเสียได้ของพังทั้งพองกาบขึ้นเมื่อพืชผลให้สมเม คำว่าฝนกันดานเล่นอีกเขาอยากมาเพงอย่าได้พอให้พ้น ผ่านนิทิตาอวสานภเวทอด เอ้ยตลอดแล้ว ในใจน้อง ใส่ มนุษย์
ลำดับนั้นเมื่อพราหมณ์ทั้งแปดคนได้รับผลคือนาย